โจทย์บอกว่า <coughs> จำนวนต่อไปนี้เรียกว่าจำนวนแพท คือหนึ่งหกสามสองห้า สามสี่เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ห้าสองหนึ่งหกสาม เก้าศูนย์สามสี่หนึ่ง ห้าศูนย์สามแปดหนึ่ง จำนวนต่อไปนี้ไม่เป็นจำนวนแพท สองห้าหกสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดห้าสี่ หนึ่งสองหกสามห้า สามสี่สามสองห้า สี่ห้าศูนย์สองหก ข้อใดต่อไปนี้เป็นจำนวนแพท เวลาเจอโจทย์เงี้ยที่มันให้ ชุดจำนวนมา บอกว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนกลุ่มที่หนึ่ง และให้ชุดจำนวนหนึ่งมา บอกว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนชุดที่สอง วิธีคือเราต้องหาความสัมพันธ์ของแต่ละกลุ่มให้ได้ว่ากลุ่มนี้สัมพันธ์กันยังไง อีกกลุ่มนึงสัมพันธ์กันยังไง ข้อนี้โจทย์ถามจำนวนแพทเราก็ดูแค่กลุ่มที่เป็นจำนวนแพทว่า กลุ่มเป็นจำนวนแพทและในช้อยไหนที่อยู่ในกลุ่มนี้มั่งอ่ะมาดูครับ จำนวนแรกคือหนึ่งหก สามสองห้าจำนวนที่สองคือสาม สี่เจ็ดสองหนึ่งจำนวนที่สามคือหนึ่งสองสามสี่เจ็ด จำนวนที่สี่คือห้าสองหนึ่งหกสาม แล้วก็เก้าศูนย์สามสี่หนึ่ง ห้าศูนย์สามแปดหนึ่งนะครับ มาดูกันว่า มันสามารถ อันเนี้ยเรามองเราลองคิดอะไรแบบเอาลองมาบวกกันอะไรเงี้ยแต่ว่า อันนั้นก็เป็นความแบบความคิดหลากหลายเฉพาะตัว เรามาดูข้อนี้ข้อนี้เราสังเกตเห็นว่าหนึ่ง สามห้าเป็นจำนวนอะไร คี่ สามเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ดเห็นไหมเป็นจำนวนคี่หมดเลย ห้าหนึ่งสาม เก้าสามหนึ่ง แล้วสุดท้ายคือห้าสามหนึ่ง จะเห็นว่า จำนวนที่อยู่ในวงอ่ะคือจะเป็นจำนวนคี่หมดเลยคือมันจะเป็นคี่ สลับกันไป แล้วจะเห็นว่า หกกับสองอ่ะเป็นคู่ จะเห็นว่าสี่กับสองก็เป็นคู่สองกับสี่เป็นคู่สองกับหกเป็นคู่ ศูนย์กับสี่ก็เป็นคู่ แล้วก็ศูนย์กับสามศูนย์กับแปดก็เป็นคู่จะเห็นว่า จำนวนกลุ่มนี้ก็คือจำนวนคี่สลับคู่โดยเริ่มต้นที่คี่ คี่ สลับ คู่ เริ่มที่คี่ นี่แหละคือความสัมพันธ์ของชุดนี้ เรามาดูที่ choice นะครับ choice ต้องหาที่คี่สลับคู่ก่อน อันนี้ เจ็ดสี่หนึ่ง ไม่ได้เพราะสี่เป็นคี่เป็นคู่ใช่ไหม ใช้หนึ่งก็ผิด หนึ่งสามสองอันนี้ไม่ได้เพราะสองเป็นคี่สองเป็นคู่อันนี้ก็ผิด แปดศูนย์หนึ่งอันนี้ไม่ได้เพราะว่าศูนย์เป็นคู่อันนี้ก็ผิด ก็เหลือ choice เดียวตอบ choice สามนะก็คือ เจ็ดสามหนึ่งเป็นไงเป็นคี่หมดเลย ส่วนตรงกลางก็คือ สองกับสี่ ก็เป็นคู่ ข้อนี้เลยถูกเพราะข้อนี้คือคี่สลับคู่และเริ่มต้นด้วยคี่ อ่าข้อนี้ง่ายๆนะครับก็คือเป็นต้องเป็นโจทย์เชาวน์ปัญญาในข้อสอบแพททุกทุกฉบับจะมีโจทย์เชาวน์ปัญญาอยู่ ข้อสองข้อนะครับ คือเราก็หาความสัมพันธ์ของชุดกลุ่มที่เราต้องการให้ได้แล้วก็มาดูกับช้อยว่าข้อไหนที่ตรงกับความสัมพันธ์นั้นอ่าเสร็จแล้วครับข้อที่ ยี่สิบสามครับ